เห็นเปล่าคนเห็นเปล่าคนเห็นเปล่าเนี่ย เมื่อเติมเงินสะสมครบ สามพัน บาท จริงๆผมเติมไปแล้ว สองพัน เมื่อวานอะจะเติมอีกพันหนึ่งเติมไม่ได้ จริงๆคลิปมันต้อง ได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานอะแต่มันยังไม่ได้ไง เมื่อวาน ระบบเติมมันปิดก่อน <laughs> วันนี้ก็เลยเติมล่วงหน้าไปแล้ว Funtopup เติมไปแล้ว สองร้อยแปดสิบ เฮ้ย ไม่ใช่ สองร้อยแปดสิบ เก้าร้อยแปดสิบ เติมเครดิต เติมแบบเนี่ย แต่ตอนนี้ True Wallet มันก็กลับมาเติมได้แล้วนะ เนี่ย โอเค โอเค ว่า ว่าเติมแล้ว เติมแล้ว เติมแบบ เนี่ย โอน โอนเข้าธนาคารแล้วก็แจ้งเลขโอนนะ เก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยผมก็เติมเนี่ย เว็บดีเนี่ยเครดิตเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบ ไปไปไป
Very good.
very good very good เติม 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 กดซื้อบัตรก่อนกดซื้อบัตรก่อน
ไปเลยไปเลย สุดยอดเลยประหยัดตั้งยี่สิบบาทแน่
โอ้ สั่งซื้อสินค้าแล้ว
ใช่
ตรวจสอบ เอ้ย มาแล้ว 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 โค้ดมาแล้ว โค้ดมาแล้ว serial code มาแล้วนะ
อุ้ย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 
มาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการเติมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง
อ้าวไม่ใช่เติมสอง
เอาเลย ไม่ใช่ เลข ไอ ดี แล้ว สามแปดเก้าสองสามหนึ่งสอง ที่ผมต้องสลับจอไปสลับจอมาไม่ใช่อะไรหรอกนะ ผมจำเลข ไอ ดี ตัวเองไม่ได้ โอเค นี่ชื่อซาโลมอน ยืนยัน แล้วก็เลเซอร์พิน โก ใช่ ถูกต้อง เติมเงินทันที อืม หน้านี้ผมขอไม่กรอกให้ดูนะ เดี๋ยว กลัวคนมือไวอ่ะ เนี่ย ตั้งพันบาทนะทุกคน นี่ทุกคนเข้าแล้วเรียบร้อย นี่ครับ นี่ก็คือเติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เข้าแล้ว สองสองสาม โอเค วู้ฮู้ ทีนี้เราก็จะได้ อ่า สองอย่างนะ ที่แบบจากกิจกรรม นี้นะครับ กิจกรรมเติม เติมครบ สามพัน ด้วย Razer Gold นะครับ ก็จะได้ ชุดแฟชั่นนะครับ พันห้าร้อย ได้ชุดแฟชั่น สามพัน ได้อาวุธเลเซอร์นะครับ มา นี่ครับ ก็เข้ามาที่เรียบร้อยนะ อาวุธ ได้ มันได้อาวุธแล้วก็ได้เศษมาอีก สามสิบ เศษนะ แล้วก็ ชุดนี่ก็ เนี่ย สวยงาม กดรับก่อน วู้ฮู้ เป็นไงอ่ะ นี่อาวุธ แล้วพี่เคนไม่อยู่อ่ะ รอพี่เคนก่อนดีไหม จะได้รีออฟให้ดู เรามาดู ไอ้นี่ก่อนนะกัน แฟชั่น พี่คิดว่ามันมีอะไรสวยบ้างวะ ใน ในแฟชั่นอันเนี้ย
มีหน้ากากอะสวยอยู่
ผมไม่สวยเลยสัส
ผมแม่งเกือกกักไอ้เหี้ย
ตาไอ้เหี้ย คือตัวกูแดงอะไม่สวยเลยอะ
ถอดดีถอดได้หมดก่อนดิแล้วค่อยใส่
ถอดให้หมดเลย คืนสภาพเอา แต่งใหม่ดีกว่าพี่แต่งตัวให้กูหน่อยดิ
ไม่ได้ไม่ได้ ง่ายอยู่
ไม่ได้อะ อาคาน่าอยู่ เนี่ย Battle Pass ใหม่ก็ไม่สวยอะมันมีอะไรกลมๆอยู่ข้างบนก็ไม่รู้ แต่เนี่ยเท่ว่ะ Gucci belt อะยังไงก็ต้องใส่เนี่ยใส่แค่เนี้ยเท่ละจบเลย เชี่ยโคตรเท่ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็เท่แล้ว เอาแค่งูข้างหลังจบเลย
งูมันไม่หันตามไอ้เหี้ย
แล้วถ้ามันหันตามนี่จะเท่กว่านี้อีก เหี้ย แต่เท่นะ
เท่ดีเหี้ยเสียตังค์มาแล้วก็เท่ดี
สาวอะดูตอนวิ่งตอนวิ่งเห็นปะที่พื้นอะอู้มีแวบๆที่พื้นด้วย สวยว่ะ เนี่ยเขียว costume เขียว costume ใส่เขียว ว่ามันไม่มีส่วนหางเหรอวะที่เติมเมื่อกี้ไม่มีวะ มีแว่นอะแว่นก็ไม่สวยอะ แต่เขาว่าสวยชอบเขา นี่
ชอบเขาไม่ชอบเรามั้งเหรอ
ชอบเขาไม่ชอบไม่ชอบ พี่จะเล่นเหลืองกับโอมอะ
<laughs>
<laughs> นี่โอ้ยนี่มันต้องตาเขียวๆอย่างนี้
ใส่ผมเนี่ยไอ้ผม มีบอกว่า
อันไหน
มีเนี่ยไม่มีไม่มี
ต้องเติมอ่ะ
เออผมเนี่ยผมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เอาอยู่นะ
ผมเนี่ยสวยไปกับผู้หญิงอ่ะมันเป็นรู้สึกผมที่สวยที่สุดละ แต่ไม่ไม่มีห้าร้อยเพชรอะห้าร้อยเพชรแพงไป เอาเนี้ยอันนี้ก็น่ารักละ หาชุดก่อนหาชุดที่เข้ากับน้องอ่ะ
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่ไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่ หรือสวยวะ ก็ได้อยู่แหละ
รอคนแช่งอีกคนหนึ่งก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูเดี๋ยวใส่ตีให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
เนี่ย
โอ้ยเชี่ย เย้ปั่นอ่ะเอ้ยเท่ว่ะ แต่ว่ามันยังไม่ปรับไปข้างหน้านะเพราะว่ายังไม่อัพขึ้นสี่ดาว แค่ตีแบบอย่างนี้ก็เท่แล้วอะ เท่อะ โหสวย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  ถามว่าโอเคมันก็ชอบนะแต่แต่ของฟรีอะเราอย่าไปคิดมากเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ของฟรีเอออย่าไปคิดมากเว้ย
ฟรีเหรอวะ
ถือว่า ถือว่าเติมเติมมาแล้วไอ้นี่ไง
นั่นดิ
อืม
เติมไปตั้งเก้าร้อยกว่าบาทฟรีตรงไหนวะ
อืม เก้าร้อยเลยพี่
อ้าวทำไมก็เมื่อกี้
สามพัน
อ้าว
รวมดิรวมหมดดิหมายถึงว่าเติมแล้วแบบว่าเราเราไม่ต้องใช้เพชรไงเราแค่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้ยมทูตเนี่ย
ได้ยมทูตเนี่ยคือคือเติมเติมเนี่ยตอนเนี้ยมันคุ้มที่ว่า เราได้เราได้ยมทูตด้วยไง เนี่ย
ไอ้ต้องเติมต้องเติมเว็บไหนเนี่ย
ฟันท็อปอัพพี่
ลูก
รูปขึ้นมา นี่ ไอ้เหี้ยลืมปักหมุดอีกแล้วกูปักหมุดก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนพิมพ์ Funtopup อะเห็นไหมล่างซ้ายนั่นแหละตามนั้นเลยในเพจมี ไปไปไป very good very good
ยอดเลยวะ
ของดีครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ โอเคใครที่มามาดูทีหลังเดี๋ยวผมเอาคลิปเนี้ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยลงลงไว้ใน YouTube เจอกันเจอกัน กดไม่ถูก ขอแบบทีเดียวทองสาธุสาธุทะลุเกาะ damage บอส damage ชิ เพียง
ตุ่ม
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ย
แต่ไม่ล็อกอะไอ้เหี้ยยังไม่ทอง
เปิดว่าสวยว่ะ
สเต
เฮ้ยนี่ล็อกไว้ก่อนนะ
status แทนที่ไง
ที่ดี
อ๋อแทนที่เออใช่ใช่
ฮึบ โอ้โห
เฮ้ย ไม่เล่า
อู้ดีดีดี
มือเป็นเป็นเลือกฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันอะไอ้เหี้ยฝั่งฝั่งไหนก็เหมือนกันอะ
ตายอยู่แล้ว
ฮึบ โอ้โห
กูว่าพังว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามา
อุ้ยอุ้ยไอ้
มาแล้วทอง
อยู่
เหี้ยเอาว่ะเอาว่ะ
แล้วหนึ่งอันแล้ว
เออเกือบเต็มเฮ้ยถือว่าอันนี้อันนี้ได้ใช้อยู่นะ มา หืม ซ้าย มาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า เอ้าทำไมมาเร็วจัง
เฮ้ย status แทน
เฮียจากตรงนี้เลย
โอ้โหเฮีย
อันนี้
เฮ้ย
เอาอะไร
แหละอัน
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ดิ
เอาอะไร
อาชุ
เปลี่ยนที่ดิเปลี่ยนที่ดิ
ไปดูก่อน
เปลี่ยนที่ดิเปลี่ยนที่ยืนดิทำแม่งเยอะหรอก
นี่นี่ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ทะลุเกาะ
เป็นดาบนะมันจะได้ค่าโจมตีนะ
มึงดาบ อ้าวเหรอแล้ว
ได้อยู่แล้วเฮียยี่สิบกว่าสี่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยปาก ตีปากแม่งเลย ขอเฮ้อทะลุเกาะสาธุสีทองโอ้มันก็กึ๋ย
ได้อยู่แล้ว
ฮึบ
เนี่ย
เฮ้ยอ๋อตกใจ
มาหน่อยลูก
มันต้องเป็นสีขาวเว้ยมันถึงจะสุ่มได้สีส้ม ไม่เอาไม่แทนไม่แทนล็อกล็อกไว้
มาหน่อย
เป็นไงล่ะตังค์หมดแล้วไอ้เหี้ย
ตังหมดตังหมดตังหมด้
โอ ตังหมด
<laughs> แล้วร้อยเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรพอ
ไม่เป็นไรทุกคนตังไม่ใช่เรื่องปัญหาตอนเนี้ย
โคตรยาจก
กดไม่ถูกอีกกด
โอ้
ไป อุ้ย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 ดู
อุ้ยเจ็ดหมื่นสอง
โอ้ไม่
ดู
สองพันบอก
ได้ไม่ได้เก้าสิบเลยวะ
อ่ะ สาธุ ตรงนี้มันไม่ดีว่ะไอ้เชี่ยเชี่ยเอ้ยตรงไหนดีวะทุกคนไปยืนตรงไหนดีวะ
บนเรือบนเรือบนเรือ
บนเรือเหรอ บนเรือมันต้องใช้ทะลุเกาะเยอะๆเออ อ่ะ ไปเป็นกัปตันน่ะเออ หน้าประตูเดี๋ยวหน้าประตูเนี่ย คือกดทีใจเต้นทีอ่ะเพราะว่ามันไม่รู้จะหาเศษจากไหนแล้วอ่ะ ทะลุเกาะทะลุเกาะ มาหน่อยมาหน่อยฮึบ ฮึบ
What the fuck?
ฮึบโอ้โห
<laughs>
สัตว์เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีกกี่ทีวะพี่
อีกหกที
สองสี่หกแปด สิบหกที อีกหกทีขอเถอะนะสาธุละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหกทีอะ damage บอสสีม่วงก็ได้ไอ้เหี้ย
damage บอสมึงได้แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ damage บอสทะลุเกาะสีม่วงก็ได้ ขอร้องละ เออ ไอ้เหี้ยโจมตีมาบ่อยอะไอ้สัตว์
มันมีทะลุเกาะว่าไว้สัตว์อาวุธเนี่ย
มึงดูก่อนมี
มีดิ มีดิเนี่ยทะลุเกาะ
เออมีมีมี
ตรงนี้ตรงนี้มั้งเอ้ยตรงนี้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 ตรงกลางนี่ตรงกลางอยู่ที่ใจกลาง ถ้ามันขึ้นทองอ่ะถ้าตรงเนี้ยมันขึ้นทองหรือขึ้นม่วงอ่ะผมทำห้าดาวแน่ ผมบอกเลย
อ๋อเป็นไงลูลาเจก็จะเข้าไอ้สัตว์
ผมทำห้าดาวแน่แต่บอกเลยว่า
ห้าวจริง
แต่ขอใช้เวลาหน่อยนะ นะขอร้องอ่ะนะ นะที่รัก เลเซอร์ที่รักนะมาหน่อย
ๆพังว่ะสี่รอบ
มาหน่อย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โจมตีไม้ก็ได้อยู่
ได้ตรงไหนวะ
ก็ดีกว่าโจมตีปกติอะพี่ แต่ทะลุเกาะไม่มีอะ ทะลุเกาะหน่อยทะลุเกาะหน่อยขอร้องอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อีกที อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้ย
ตกใจหมด
เอา
เฮีย
ก็ต้องเอาปะวะ อืม ก็ได้อยู่ละ status แทนที่ไปเลย
เฮ้ย เริ่มดีแล้ว
อะไร เทอมนี้
เฮ้
status แทนที่ไปขออีกทีนะทะลุเกาะทองมาเหอะไอ้เหี้ยทีสุดท้ายด้วยแหละ
ถ้าสีขาวอ่ะถ้าทะลุก่อนสีขาวอ่ะ
เออถ้าทะลุเกาะสีขาว
เอาเลย เอามาทำเฮียอะไร
เอามาทำเหี้ยเลย
เอาสิ
เอาไป เอ้ย
อุ้ย
ไอสัตว์เอ้
โอ้โ
ล็อกให้
ยคิดหนักไอ
ห
เหี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยมาถึงตัดสินใจกว่าเดิมอีกทีนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำยังไงเนี่ย
ไม่เพราะว่าน้ำที่เลลาเจ
โจมตีไม้ไปโจมตีไม้ไป
เลลาเจมันไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรออันเนี้ยมันไม่มีที่ให้ไอ้เหี้ยนี่ใส่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
คิดดีๆนะเว้ย
คือคือมันถ้าเราไม่ล็อกตลอดไปเลยก็ได้ไง แล้วก็ค่อยมา
มันก็เก็บไว้ก่อนอย่างเงี้ยเก็บแม่งไว้อย่างเงี้ยแหละ
เก็บไว้แม่งอย่างเงี้ยมันเก็บได้ใช่ปะ รู้
ไม่รู้
รู้สึกว่ามันเก็บอย่างเงี้ยได้เว้ย
คือกูไม่รู้ว่าถ้าเซิร์ฟรีอ่ะเซิร์ฟอัปเดต
เออใช่
มันจะอยู่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว